เราจะ
น้ำนะฮะ เอาละตอนนี้บนเวที battle ของเรามีทั้งหมด2น้ำด้วยกันนะฮะ2น้ำแล้วนะฮะมาเลยนะฮะ
โอ้โห โอเค
ปิดตาศิลปินได้เลยนะครับ
ใช่ครับปิดตาศิลปินได้เลยครับ
ห้ามโกงนะห้ามโกงนะ ห้ามไม่เห็นนะ
ตาปิดตา ทีมงานช่วยหน่อยครับ
ครับงานนี้เราจะให้คะแนนนะฮะโดยการที่เราจะตรวจสอบนะครับว่าลูกตาบอดหรือเปล่าถ้าบอดได้เต็มเลยนะฮะ100 คะแนนนะฮะ
ขนาดนั้นครับ
เอาเหรอ
สมาชิกสีชมพูครับ
ผูกไม่ธรรมดาด้วยดูท่าผูกก็อลังการมาก นี่ผูกสัมพันธ์หรือเพศสัมพันธ์นะเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ฮะ เขาเรียกว่าผูกแบบเมามันนะลูกพี่ ครับผม นี่